สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเจอกับยายเทพอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นผ้า อันนี้มาฝากเนาะค่ะพี่น้องชุดคือเก่าเนาะค่ะชุดอิหยังก็ชุดลำลองเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> คือเก่าซั่นว่า <laughs> ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่แวะเข้ามาชมเป็นกำลังใจให้ยายเทพเด้อค่ะ ก็งานด่วนเนาะค่ะงานด่วนที่ อยากให้เสร็จไวๆเนาะค่ะอยากให้แล้วทันลูกค้าเนาะค่ะ <laughs> ลูกค้ามาเราก็ฟ้าวเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องอยากให้ถูกใจเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นเจ้าใดมาพักนี้ก็มีแต่อยากได้ไวๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเพราะว่าเราก็สินัดโดนบ่ได้เนาะค่ะก็ฟ้าวเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ ถ่ายทำอันขั้นตอนเนาะค่ะ ก็ขั้นตอนก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็วางแพทเทิร์นแล้วตัดแล้วเราก็ มีเกล็ดเราก็ตีเกล็ดต่อข้างต่อไหล่เนาะค่ะแล้วก็ มาเข้าซิปเนาะค่ะพี่น้องเข้าซิปแล้วก็ มารีดพับชาย รีดพับชายรีดตะเข็บ ค่ะแล้วก็จั่งมาใส่ซิปเนาะใส่ซิปแล้วก็จั่งมาใส่คอเนาะค่ะพี่น้องใส่แขน ค่ะ ค่ะก็ขั้นตอนก็บ่หลายเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นชุดตัวปล่อยเนาะค่ะพี่น้องข้างหน้าก็ ตีเกล็ดตะเข็บข้าง ให้ อกตั้งแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องแต่ก็เป็นตัวที่ บ่มีเกล็ดหน้าเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้เราก็ แล้วเป็นตนเป็นโตแล้วเนาะค่ะพี่น้องเราก็ฟ้าวรีดไว้ เดี๋ยวลูกค้าสิมาเนาะค่ะ เดี๋ยวลูกค้าสิมาลองแล้วเนาะค่ะพี่น้องลองแล้วถ้าถูกใจเพิ่นก็เอาไปเลยเนาะค่ะ <laughs> มีบางเจ้านะคะพี่น้องลองแล้วเพิ่นบ่ถอดชุดเก่าออกเดะค่ะเอ๊ยบ่แม่นเพิ่นสิบ่ถอดชุดใหม่ออกเนาะค่ะเพิ่นสิใส่ไปเลย <laughs> ใส่ไปเลยเนาะค่ะเพราะว่าลองแล้วบัดนี้มันงามถูกใจ ก็จะสวมไปเลยแล้วก็จะพับเอาชุดเก่าที่ใส่มาเนาะใส่ถุงเนาะค่ะแทนที่เราสิได้เอาใส่ พับใส่ถุงให้ลูกค้าเนาะค่ะพี่น้อง พับใส่ถุงให้ลูกค้าคือชุดใหม่เพิ่นก็ใส่ชุดเก่าขึ้นรถไปเนาะค่ะ ทีนี้ ก็มีหลายเจ้าที่สวมเข้าไปแล้วส่องกระจกถูกใจเป๊ะทุกอย่างตามที่ คุยกันไว้ว่าซั่นว่า เราไม่ถอดได้ไหมอะว่าซั่นว่าเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยว่าโอ้ได้เลยค่ะได้เลยเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็ใส่แบบนั้นไปเลยเนาะค่ะก็ เป็นอิหยังที่ประทับใจเนาะค่ะเวลาเราเฮ็ดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เวลาเราเฮ็ดแล้วลูกค้าเพิ่นลองแล้วเพิ่นถูกใจ อันนี้ก็อาจสิรีดบ่ได้เรียบดีปานใดเนาะค่ะพี่น้องเอาคร่าวๆซะก่อนเนาะค่ะเอาคร่าวๆให้ลูกค้าพอได้ลองก่อนเนาะแล้วก็เวลาเขามาก็จะได้เห็นว่ามันประมาณนี้เนาะก็จะเป็นข้อแหลมเนาะค่ะพี่น้องข้อแหลมเป็นสาบข้อเนาะจ้ะก็สิเป็นตัวปล่อยๆใส่สบายๆเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นผ้าปาเต๊ะเนาะค่ะพี่น้อง ผ้าปาเต๊ะว่าซั่น ค่ะเจ้าของเดียวกันเนาะค่ะเป็นลูกค้า VIP ค่ะประจำเลยเนาะจ้ะเพิ่นเป็น ด็อกเตอร์ อิหยังน้อ พล เอกพลเรือเอกหญิงด็อกเตอร์จั่งซี้นะค่ะคำนำหน้าเพิ่นเนาะเพิ่นเอานามบัตรให้ <laughs> ยายเทพก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะบ่ได้ จำบ่ได้ <laughs> พอเอาเข้าแท้จำบ่ได้เนาะค่ะ คันสิไปรื้อก็สิเสียเวลาเนาะค่ะที่เพิ่นให้นามบัตรไว้ก็สิอยู่ในเก๊ะจักรเนาะค่ะพี่น้อง ต้องขออภัยหลายๆเนาะถ้ายายเทพเว้าผิดเว้าถูกก็ ขอโทษขออภัยนะคะค่ะขอบแขนตัวนี้ก็สิเป็นแขนสี่ส่วนเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็สิให้เฮ็ดแบบเป็นเบิ้ลแขนขึ้นมาจะได้เก็บกิ๊บเก๋เนาะค่ะ ค่ะเพื่อสิบ่เรียบจนเกินไปเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อให้มัน มีความเก๋ขึ้นมาว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะจ้ะลายเพิ่นอาจสิ พลอยว่าซั่นเพิ่นว่าลายพลอยเลยเพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นว่าเองเนาะค่ะ ก็อาจสิเห็นบ่ชัดว่าซั่นเพิ่นว่า ค่ะก็สิเบิ้ลมาประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาช่วงตัวก็เป็นตัว เป็นตัวปล่อยแล้วก็มีกระเป๋าข้างเนาะค่ะพี่น้องกระเป๋าข้างทั้งสองข้างนะคะ สามารถใส่สตุ้งสตังค์หรือว่าใส่ ของเล็กๆน้อยๆได้เนาะค่ะ บางคนก็ชอบกระเป๋าเด้อค่ะขาดบ่ได้เลยต้องมีกระเป๋านะคะมีลูกค้าเจ้าหนึ่งเพิ่นสั่ง ตัดชุดนี้เพิ่นต้องมีกระเป๋า ข้างแล้วบ่พอต้องเอากระเป๋าลับอีกเด้อค่ะกระเป๋าใต้ขอบมั่งอิหยังมั่ง เพื่อว่า บางเที่ยบางทีก็อาจสิมีของสำคัญจั่งซี้นะจ้ะก็สิได้ใส่เพิ่นว่าเนาะ กระเป๋าใต้ขอบกระเป๋าในขอบอีกเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เพิ่นเอากระเป๋าข้างสองใบเนาะค่ะสองใบก็ สิ เอาพอประมาณเนาะค่ะบ่หลายค่ะ อันที่จริงเพิ่นตัดผ้าไหมเพิ่นก็บ่เอากระเป๋าค่ะมันเน้นสวยเนาะค่ะเจ้านี้เพิ่นเน้นสวย <laughs> ที่เก็บก็ฟ้าวเว้าเนาะเพราะว่าจวนเวลาเพิ่นสิมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง จวนเวลาเพิ่นสิมายายเทพก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วเนาะค่ะเพราะว่า เวลาเพิ่นมาแล้วก็ บางทีแต่ก่อนนี้เพิ่นมานั่งท่าเนาะมานั่งท่าเอานะมันก็เลยเฮ็ดให้เรากดดันเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เราก็อยากแล้วไว้ก่อนถ้าเราแล้วไว้ก่อนลูกค้ามานะเราก็สิได้คุยกับเพิ่นได้สบายๆเนาะค่ะ เราก็บ่ต้องกังวล ค่ะ ก็เลยว่าเฮ็ดให้แล้วไว้เลยว่าซั้นว่าเนาะจ้ะ ก็สิรีดไว้คร่าวๆเนาะค่ะ พอให้เพิ่นได้ลอง ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ผ้าก็ ลายสวยเนาะค่ะเพราะว่า เป็นผ้า ปาเต๊ะเนาะค่ะ ประมาณนี้ลายดอกไม้ค่ะ สวยๆเนาะค่ะเอามาฝากพี่น้องเนาะค่ะขั้นตอนก็อาจสิบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ เอาให้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าคาแต่ฟ้าวเนาะบาดนี้ค่ะยายเทพถ่ายในขณะเย็บน่ะในขณะที่ว่าเฮ็ดตามขั้นตอนเนาะค่ะพี่น้อง มันสิบ่แล้วโตเนาะค่ะเพราะว่า <laughs> ย้านเพิ่นมาก่อนเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้มีอยู่มื้อหนึ่งเพิ่นมาแล้วเพิ่นเห็นยายเทพกำลังถ่ายอยู่เนาะค่ะเพิ่นก็ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนแบบว่า เป๊ะทุกอย่างเนาะค่ะเรื่องงานเพิ่นก็เป๊ะเราก็บ่อยาก ให้เพิ่น ว่าเราได้เนาะมัวถ่ายแต่อัน คลิปอยู่หั้นเพิ่นสิว่าเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นมาเที่ยวก่อนเพิ่นแนมเนาะค่ะ <laughs> เพิ่นก็แนมยายเทพอยู่ว่ายายเทพเฮ็ดอิหยังเนาะค่ะ ค่ะยายเทพก็เลยพยายามสิบ่ เขาเอิ้นว่าหยังเพิ่นอาจสิว่าเรารู้เนาะ คาเล่นแต่โทรศัพท์เพิ่นสิว่าเนาะจ้ะเราก็พยายามหลีกเลี่ยงเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ กระเป๋าข้างสองใบเนาะจ้ะ กระเป๋าข้างสองข้างนะคะทำเหมือนกันเลย เป็นกระเป๋าตรงนะคะพี่น้อง กระเป๋าตรงยายเทพอาจจะยังไม่เคยทำให้ดูเนาะ มันจะมีหลายแบบกระเป๋าตรงกระเป๋าเฉียงกระเป๋า ใต้ขอบอะไรต่ออะไรเนาะค่ะก็จะมีตีเกล็ดค่ะเก็บทรงตรงช่วง หน้าอกจักหน่อยนะคะเพื่อสิบ่ให้มันกองมันหลังตรงช่วงใต้วงแขนเนาะค่ะพี่น้อง เก็บเกล็ดตรงตะเข็บข้างค่ะแหลมขึ้นมาตรง ยอดอกจั่งซี้นะจ๊ะมันก็เลยสิเฮ็ดให้เก็บทรงได้ ช่วยได้ช่วยด้วยในการที่ไม่ให้ทำให้ผ้ากองเนาะค่ะ เวลาใส่แล้วก็สิบ่หลังบ่เป็นอุยุนะจ๊ะ <laughs> ภาษาบ้านยายเทพว่าบ่เป็นอุยุเนาะค่ะ ด้านหลังก็สิเป็นซิปหลังตีเกล็ดเนาะค่ะ ตีเกล็ดหลัง เพื่อให้เก็บทรงเอวเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง จะได้มีเชฟว่าซั่นว่า ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ฟ้าวเว้าย้านเพิ่นมาก่อนค่ะเว้าไปก็แนมพอทางพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> แนมทางไปนำ เพราะว่าเวลาเลามาน่ะสิบ่ค่อยเห็นว่าเพิ่นสิมาเนาะค่ะเพราะว่าบางทีเพิ่นก็บ่ส่งข่าวก่อน เพิ่นสะดวกยามใดเพิ่นก็ มาเลยเนาะค่ะพี่น้องเราก็เลยต้อง ตั้งรับตลอดเวลาเนาะค่ะเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเนาะค่ะ <laughs> ลูกค้า VIP สำคัญของเราเราต้อง รักษาไว้เนาะค่ะ เพราะว่าลูกค้าคือพระเจ้าว่าซั่นว่าเนาะค่ะก็ตามตำราเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เป็นใส่สบายค่ะเนาะค่ะ ชุดสิบ่มีปกเถอะทะเนาะค่ะ ก็สิเป็นคอแหลม เป็นคอ เป็นขอบเนาะค่ะ คอเป็นขอบ คอแหลมใส่สบายๆ เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้ยายเทพนะคะ ยายเทพก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆ น้องๆ ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะพี่น้อง ไปช้าแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ บางทียายเทพก็อาจสิงานเร่งจั่งซี้เนาะค่ะ บางทีลูกค้ามานั่งท่านั่งรอเอาจั่งซี้ ยายเทพก็อาจสิไปช้านะคะ ก็ต้องขออภัยเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่แม่นว่ายายเทพนอนหลับทับสิทธิ์ <laughs> ก็พยายามไปเนาะค่ะ บางทีเพิ่นมารอเอา บัดนี้ยายเทพก็บ่สามารถที่จับโทรศัพท์ได้เนาะค่ะ ก็สิทยอยไปทีหลังเนาะค่ะ ตัวนี้ก็สิใส่ซับในเนาะค่ะ ซับในก็เอาสีให้กลืนนะคะ แล้วก็เอิ้นว่าหยังล่ะ ก็สิบ่ให้แลบเนาะค่ะ สิตัดสั้นกว่าตัวนอกอยู่ประมาณนิ้วหรือ 2 นิ้วจั่งซี้นะคะพี่น้อง เพราะว่าเรากันไว้เวลาบางทีตัวนอกอาจสิยืดหยุ่นหรือว่าจั่งใดก็สิได้กันไว้หลายๆ ทางเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมเป็นกำลังใจค่ะ